คือหลังทำทันทีค่ะ เคสนี้เราก็จะออกแบบมาเป็น 4 แพ็คนะคะ ก็คือ 4 ก้อนนั่นเองนะคะ บริเวณนี้ 1 2 3 4 นะคะ แต่เคสไหนที่เราดูดไขมัน lean อย่างเช่นเคสนี้นะคะ ตรงที่เป็นลายกล้ามเนื้อเดิมอยู่แล้วเนี่ยก็จะชัดขึ้นมา ก็จะดูเป็น Six Pack แบบธรรมชาติไปในตัวค่ะ เหมือนเคสนี้ค่ะ ก็ลายที่หมอสร้างให้นะคะ ก็จะมีลายที่เป็นเส้นตรงก็คือด้านข้างบริเวณนี้นะคะร่องตรงกลางร่องด้านข้างฝั่งนี้ แล้วก็ลายที่เป็นตัวสร้างกล้ามนะคะ ก็จะเป็นลายตามนี้ค่ะ ของเราก็จะเป็นเทคนิคพิเศษนะคะ ดูเป็นธรรมชาติไม่ได้ดูเป็นเส้นตรงนะคะอันนี้ก็จะดูเหมือนกล้ามธรรมชาติของเราเลยค่ะ มีแค่หมอแอมมี่ที่ La Ferly Clinic ที่เดียวค่ะ ที่ทำเทคนิคซ่อนแผลนะคะ แล้วก็แผลเรานะคะ ขนาดเท่าหลอดยาคูเลยค่ะ เล็กมากๆนะคะ ไม่เห็นเลยค่ะ และนี่ก็เป็นผลลัพธ์หลังจากดูดไขมันปั้นร่อง Six Pack กับหมอแอมมี่ค่ะ